ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุลนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 27 สิงหาคมปีพ.ศ. 2566 นะคะ ในชาวตุลเป็นอย่างไรกันบ้าง ราศีตุล ใครราศีตุลบ้าง มหาเสน่ห์บังเกิดเปิดโลก คุณพร้อมจะเริงล่า แล้วก็ลุยไปทุกอย่างอย่างเข้มแข็ง และต้องบอกว่าคุณไม่กลัวอะไรด้วย แล้วคุณจะเพลินกับการทำมาหากิน ตอนนี้ราศีตุล แม้กระทั่งคนที่ คิดว่าอยู่ไม่ได้ คำว่าอยู่ไม่ได้คือ เหมือนชีวิตครอบครัวดูมันแย่หรืออยากมีแฟนอย่างเงี้ยแต่ก็ยังหาไม่ได้จะบอกว่าคุณจะผ่านตรงจุดนี้เลย ผ่านกระโดดเข้าไปเลยฉันอยู่คนเดียวได้อยู่บนกองเงินกองทองนะคะอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ในชาวราศีตุล งานดี นะคะได้ มีสังคมนะคะได้เป็นมหาเสน่ห์นิยมนะคะการเงินก็จะบอกว่าเงินทองไหลมาเทมานะคะยิ่งสาวโสดหรือสาวแก่ คนที่ไม่มีแฟนก็จะยิ่งมีเงินนะคะหรือคนที่มีครอบครัวก็จะ happy ending มันดีไปหมดเลยอ่ะในชาวราศีตุลตบมือให้หน่อย FC ราศีตุลก็เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างพร้อม ห้ามคอมเมนต์นะอาจารย์พูดนิดเดียวเองก็มันดีอ่ะจะให้อวยไปถึงไหนนะจ๊ะดีจริงๆนะคะสัปดาห์นี้แต่เอาล่ะ ถ้าจะให้ระวังก็ระวัง เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ทางเท้า เป็นแผล ข้อเจ็บปวดขาอย่างนี้นะคะแล้วก็ อาจจะมีเด็ก มาทำให้หงุดหงิดโมโหบริวารอะไรอย่างเงี้ยแต่นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรนิดหน่อยทุกอย่างกำลังไปได้สวยแสดงความยินดีกับในชาวราศีตุลด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอให้เฮงปัง ให้สุขนะลูกหนา
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต